วิชาวิทยาศาสตร์ ห้า เรื่อง พันธุกรรม ผู้นำเสนอ พิมลภัส ทองสีจันทร์ ชั้น ม สามทับสาม เลขที่ ยี่สิบสาม ครูผู้สอน นายธนัชชัย ตาภา เรื่องที่จะนำเสนอ โครโมโซมและการค้นพบของเมนเดล ความผิดปกติทางพันธุกรรม สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม โครโมโซมและการค้นพบของเมนเดล ภายในเซลล์ปลายรากหอม บางเซลล์จะมีลักษณะเหมือนกัน บางเซลล์จะมีลักษณะแตกต่างกัน บางเซลล์จะเห็นนิวเคลียสลักษณะกลม เห็นขอบเขตของนิวเคลียสชัดเจน บางเซลล์ไม่เห็นขอบเขต จะเห็นโครงสร้างลักษณะเป็นท่อนเรียกว่าโครโมโซม ซึ่งจะมองเห็นได้ในเซลล์ที่อยู่ระหว่างการแบ่งเซลล์ ส่วนในเซลล์ที่ยังไม่มีการแบ่งเซลล์ โครโมโซมจะอยู่ในสภาพเส้นใยเล็กๆ ยาวพันกัน ในเซลล์ที่มีการแบ่งเซลล์ โครมาทินจะจำลองตัวเองเป็นสองเส้น และขดตัวเป็นโครโมโซม โดยเป็นสองแท่งเชื่อมติดกันอยู่เรียกว่าโครมาทิด โครโมโซมประกอบด้วยสองโครมาทิด โครมาทิดทั้งสองมีส่วนติดกันอยู่เรียกว่าเซนโทรเมียร์ โครโมโซมประกอบด้วยกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก หรือ ดี เอ็น เอ เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ ประกอบด้วยหน่วยย่อยเรียงตัวกันเป็นสายสองสาย จับคู่บิดเกลียว พันอยู่รอบโปรตีน ลักษณะเหมือนสายลูกปัด ยีน ยีนซึ่งกำหนดควบคุมลักษณะของสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยจะพบยีนอยู่ในสาย ดี เอ็น เอ การเชื่อมโยงความสัมพันธ์จากเล็กไปใหญ่ เซลล์ นิวเคลียส โครโมโซม ดี เอ็น เอ ยีน มีรูปร่างลักษณะเหมือนกัน ความยาวเท่ากัน และมียีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกัน อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน บนโครโมโซมที่เป็นคู่กัน เรียกว่า ฮอโมโลกัสโครโมโซม และแอลลีลที่แตกต่างกัน เรียกว่า เฮเทอโรไซกัส แอลลีลเด่นคือแอลลีลที่ควบคุมลักษณะเด่น แอลลีลด้อยคือแอลลีลที่ควบคุมลักษณะด้อย จีโนไทป์คือรูปแบบคู่ของแอลลีลที่มีอยู่ในเซลล์ เขียนแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น ทีใหญ่ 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 ทีเล็ก และทีเล็กกับทีเล็ก ฟีโนไทป์คือลักษณะที่แต่ละจีโนไทป์แสดงออกมา เช่น ความสูงของลำต้น มีฟีโนไทป์สองแบบ คือลำต้นสูงและลำต้นเตี้ย จีโนไทป์ประกอบด้วยคู่ของแอลลีลที่เหมือนกัน ฮอโมไซกัส ตัวอย่าง ทีใหญ่ ทีใหญ่ ทีเล็ก ทีเล็ก แอลลีลที่แตกต่างกันคือ เฮเทอโรไซกัส ตัวอย่าง ทีใหญ่ ทีเล็ก เกรกอร์ โยฮัน เมนเดล ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มีบาทหลวงชาวออสเตรียชื่อว่า เกรกอร์ โยฮัน เมนเดล มีความสนใจในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการปรับปรุงพันธุ์พืช เขาทดลองผสมพันธุ์ถั่วลันเตาเพื่อศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และได้สรุปเป็นกฎของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมขึ้น ความผิดปกติทางพันธุกรรม
โรคทางพันธุกรรมที่มีสาเหตุจากการเปลี่ยนแปลงของจำนวนโครโมโซม
มีโครโมโซม ยี่สิบสาม คู่ แต่กลุ่มอาการดาวน์จะมีโครโมโซมของเซลล์ร่างกายทั้งหมด สิบเจ็ด แท่ง โดยมีโครโมโซมแท่งที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมา หนึ่ง แท่ง ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไป โรคธาลัสซีเมียเกิดจากความผิดปกติของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของเฮโมโกลบิน ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นและแตกง่าย สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม สามารถเลียนแบบกระบวนการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ เพื่อมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เรียกกระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตโดยมนุษย์นี้ว่าพันธุวิศวกรรม ใช้เทคนิคการนำชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ ที่มียีนควบคุมลักษณะไปเชื่อมต่อกับ ดี เอ็น เอ ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต จนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตตามต้องการ เรียกว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม หรือ จี เอ็ม โอ จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ